เอาละครับผม สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามารับชมกันด้วยนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับกับ สิบ part ที่ผ่านมานะครับ กับมรสุมหลายอย่างนะครับ ที่ต้องพบเจอนะครับผม ยังไงก็นะครับฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกับผมได้นะครับ จากคราวที่แล้วนะครับ เมื่อ part ที่แล้วเนาะ เออ เราได้เสียแม่ทัพที่ตรงนี้นะครับผม โอเค ซึ่งผมจะล้างแค้นแน่นอนครับกับซิซิเลียนะครับ
I will defeat you honorably, my worthy foe.
เดี๋ยวจำชื่อทหารแม่ทัพได้ ก่อนนะครับ ไบด้าหรือเปล่านี่แหละนะครับผมอายุ สามสิบเก้า ปีนะนะครับ ผมจะเผาให้ราบคาบนะครับผมโอ เคนะครับก็มีตังค์มีอยู่
How may I serve, Sultan?
พันเก้าร้อย นะ ทุกคนครับก็ผมคงต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ ผมจะกำลังเตรียมทหารนะครับ ถ้าอันนี้ครบเมื่อไหร่ครับ ผมจะสร้างทหารอีกเวอร์ชันหนึ่งเลเวลสี่นะครับ สร้างเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างอีหมานนะครับ แล้วก็ไปที่ลิสบอนนะครับ เป้าหมายหลักของเราคือลิสบอนนะครับ ยึดลิสบอนเสร็จปุ๊บนะครับ เราจะไปซิซิเลียโดยทันทีนะครับผม โอเค อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรครับทุกคนครับ ก็เดี๋ยวผมขอ move ไปที่ทูตของเราก่อนนะครับ ทูตของเราตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนกันนะครับ แถวนี้ ยังทำสงครามกันอยู่
Your will. Nuh-uh.
หรืออาจจะสงบศึกกันแล้วหรือเปล่า
Yes, my master?
turn นี้ โรมัน โอเค ก็ยังคงรบกันอยู่แถวๆนี้นะครับ
As you will, Sultan.
ไม่น่าจะมีอะไร รู้สึกว่าเวนิสก็ตั้งเขามาแล้ว
I am neither friend nor foe, Your Majesty.
นะครับ น่าจะบุก ยึดเมืองนี้ นะครับผม โอเค ไปครับทุกคน turn ที่ ห้าสิบสาม กันดีกว่า กองเรือฝรั่งเศสกับทูตของฝรั่งเศสนะครับ เมื่อกี้นี้แวบๆ อ่า โอเคครับ รอก่อนนะ ล้อมเมืองเชื่อไหมเวนิสส่งคนมาล้อมเมืองโรมันอีกแล้วนะครับ เออ ซิซิเลียส่งกองเรือมานะครับ ส่งไปแถวๆนู้นนะทุกคนผมคิดว่า อาจจะเอาคนขึ้นฝั่งหรือเปล่า ต้องเอาแม่ทัพเราไปสอดส่องหน่อยแล้วครับตอนนี้ อาจจะเอาขึ้นฝั่ง เอ่อ อีกฝั่งนึงที่ผมยังไม่ได้ไปเปิดปัก ไปปัก อ่า เป็นป้อมปราการนะครับ ป้อมหอคอย เดี๋ยวผมต้องลองส่งแม่ทัพไปนะครับ อันนี้เดนมาร์ก เราทำการค้ากับเดนมาร์กหรือยังเนาะ ไอ้พวกนี้มันเหมือนมันเตรียมทหารเลย <laughs> เหมือนจะมาอะไรหรือเปล่า โปรตุเกสยังไงนะครับ อันนี้พวกพ่อค้า โอเค โอ้ย สี่พัน นั่นครับ วินเซอร์ได้สิ้นพระชนม์แล้วนะครับผม กษัตริย์ของเรานะฮะ โอเค ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ก็เป็นสุลต่าน คาซิม คาซิมขึ้นมาแทนนะครับ ซึ่งอยู่ที่ไหนวะ <laughs> คาซิมคือคนไหนเนี่ย คาซิม อันนี้ไม่ใช่คาซิม
What is the Sultan's will?
อันนี้ไม่ใช่คาซิ ม เอ้า คา ซิมจะบอกนะว่าอยู่ที่เมืองตรงนี้หรือเปล่า
Infidels to kill, Sultan!
เป็นไปได้ครับว่าคาซิมอยู่นี่
As my Sultan wills.
เออว่ะจริง ว่ะครับทุกคน คาซิมอยู่เมืองนี้เลย อยู่อย่างอู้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  <laughs> frame rate ตก โอเคครับ กลับเมืองก่อนทุกคน
Sultan!
แล้วก็เดี๋ยวเราซ่อมทหารก่อน
Salam!
อุ้ยคาด โอ้โห เยอะมากครับทุกคน เดี๋ยวผมต้องสร้างเกี่ยวกับอันนี้ก่อนครับ ตอนนี้ลดเยอะมากครับ ค่าศาสนาในเมืองเมืองนี้ของเรานะครับ โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมรอก่อน spy
My eyes are
อยากจะฆ่ามันจริงเลยวะ
unseen,
แค้นหัวใจยิ่งนัก
invisible.
ไปครับ เมืองหลักของเราก็ตอนนี้ติดลบนะ ประชากรเริ่ม <laughs> ทำไมติดลบล่ะ เป็นเพราะอะไรครับ ผมขออนุญาตดูเช็คก่อนแล้วกัน
Yes.
อันนี้ไม่ไม่ใช่คนนี้ อันนี้อาจจะเป็นคนนี้
شو بدك؟
ไม่ใช่ทั้งหมดเลยลูกคุณ
نعم Sultan.
ลบหนึ่ง
Infidels to kill, Sultan.
โอ้โหลบ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวรออาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
شو بدك؟
โอเค ผมส่งคนมาแถวนี้ก่อนแล้วกว่า
Our enemies will suffer.
ผมต้องไปส่องดูหน่อยว่าแถวนี้มัน เกิดอะไรขึ้นบ้าง
Set watch patrols. We rest here.
ดูจาก ชายแดนฝั่งตรงนี้ครับทุกคน ผมไม่รู้ว่าซิซิเลียมายึดหรือว่ายังเป็นพวกกบฏหรือว่าพวกที่ไม่มีประเทศอยู่นะครับผม เดี๋ยวผมจะลองเอาแม่ทัพเราไปเช็คดูนะครับ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวรอก่อน รออัพเมืองแล้วเจอกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ เอ่อ ไม่เอาธนูละเฮ้ย ธนูต้องเก็บไว้ดิ เอาไว้ยิงโจมตีไกลๆนะครับ ตังค์มีสองพันนะครับ ก็คงต้องเก็บเงินไว้ก่อนนะทุกคนนะ ส่วนเมืองนี้โอเค สร้างมัสยิดอยู่นะครับ ตรงนี้น่าจะล้อม เมืองอยู่นะ
Saida, mighty Sultan.
ล้อมอยู่จริงด้วย โอเคครับ
Nuh-uh.
ไปที่ turn ห้าสิบ ห้าสิบสี่นะ นะครับ ไปกันเลย รีบเดินเกมก่อนนะ ตังเราเริ่มขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเปลี่ยนแปลงทางการทหารปุ๊บ ผมจะเริ่มบุกโจมตีหลายประเทศแล้วนะครับ <laughs> ทุกคนบอกว่า โอ้โห พี่พูดอยู่นั่นแหละ ไม่บุกก็ทีนึง คือด้วยความทหารของเรามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้โหดขนาดนั้นครับทุกคน เอาไปก็เสียกำลังพลเปล่าๆนะครับ เราต้องตึงก่อน ตึงแล้วก็เดี๋ยวค่อยบุก นี่มาบล็อกท่าเรือเราหรือเปล่าเนี่ยซิซิเลีย ไบเซนไทน์ เราต้องเล่นอย่างมีสตินะครับผม เราต้องดูแลประชาชนของเรานะครับ ไม่ให้ตกทุกข์ได้ยากนะครับ กับสงครามนะครับผม เนี่ยครับ มีการเคลื่อนไหวตรงนี้อีกแล้วครับทุกคน ในเมืองลิสบอนนะครับ อืม ห้าพันแล้วนะ เงินเริ่มอู้ฟู่ โอ้โห ขึ้นเยอะครับทุกคน เป็นเพราะอีหยังนี่ <laughs> เป็นเพราะอะไรกันนะครับ ขึ้นเยอะมาก โอ้โห จังหวะนี้ก็บอกได้เลยว่า ต้องมาพัฒนาเมืองนี้ต่อครับ ตังค์เยอะอะ ต้องขยายการพัฒนาครับ เดี๋ยวผมสร้างมัสยิดก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้าง อ่า อิหม่ามอีกคนหนึ่งที่เมืองนี้ครับ จะไปส่งที่ซิซิเลีย เมืองนี้ของซิซิเลียนะครับ ผมจะไป อ่า เปลี่ยนกระแสศาสนาก่อน เดี๋ยวเราค่อย บุกโจมตีเนาะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะทุกคนนะ
Admiring the enemy.
ถ้าเราไปยึดเลยนะครับ
You want us gone?
โดยที่เราแบบว่าไม่ได้ส่ง
Then do something about
อ่า
Salam alaikum.
อิหม่ามไปหรือว่า จะพูดอะไรผู้ผู้นำศาสนาไปอะไรเงี้ยครับทุกคน
Yes.
ชาวเมืองอาจจะเกิด กบฏกันได้นะทุกคนนะผมเคยเจอแบบนี้มาแล้ว
By your will. Naam.
นะครับ ผม
Resting here.
โอเคก็เดี๋ยวอันนี้ก็คงต้อง
I serve the faith.
ขยับหน่อย แล้วกันนะ ให้คนหนึ่งมานะครับเมืองนี้เป็นไงบ้างผมขอส่องหน่อยแล้วกัน ห้าสิบสี่ก็คือขึ้นไปเยอะมากครับคาทอลิก อืมโอเคไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมส่งอัดอีกคนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวอันนี้ผมต้องคงต้องสร้าง spy ครับ ทัพมาเราก็มีนะ เตรียมเลยไหมทัพมาเรา spy หรือนักฆ่า spy ดีกว่า ส่งไปหนึ่ง แล้วก็ มือหน้าไม้เราอีกสองแล้วกัน มันจะดีเหรอ เตรียมไงเตรียมบุกดีกว่าโอเค <laughs> คุยกับใครเนี่ยนะครับโอเคทุกคนไป turn ที่ห้าสิบห้ากันดีกว่า ตอนนี้เรากำลังอู้ฟู่นะครับสร้างไปเลย เงินเราเยอะ สามพันสามร้อย ประชากรเริ่มแบบ เป็นเพราะวินเซอร์ตายหรือเปล่าวะ <laughs> วินเซอร์ตายปุ๊บโอ้โหเงินแบบขึ้นกระฉูดนะครับ ขึ้นจริงจังมาก อืมผมแค้นไอ้คนนี้ครับผมจำได้เลยไอ้สามดาวมันชื่ออะไรนะลืมแล้ว <laughs> อะไรวะเออลืมว่ะ ช่างมันครับดูแค่ว่าเราต้องเผาอย่างเดียว อันนี้มิลาน มันเป็นพันกันไม่ใช่เหรอวะ ไม่น่าใช่ คุยกับใครแล้วเนี่ย <laughs> โอเคทุกคนอย่า ไอ้นี่นะครับผม อย่างงกับผมนะให้ผมงงคนเดียวพอ จะบะเฮ้ยโอ้โห มีความกระตุกนิดนึงนะครับ อุ้ยขึ้นเยอะอยู่นะขึ้นเกือบ สองพัน กว่าบาท ให้บล็อกพอร์ตอยู่แล้วครับเป็น quest เราไม่ทำ quest ไม่เป็นไรฮะช่างมันแล้วก็เดี๋ยวนี้โอ้โหไอ้พวกนี้มาอีกแล้วนี่ ผมจะ โอ้โห สี่พันแปดสิบ ว่ะ คราวนี้เราตึงของจริงแล้วล่ะ จัดการไอ้พวกนี้ดีกว่าวะ
Yalla! My Sultan wishes you dead.
เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับมุมนี้ก็ต้องอยู่ตรงนี้
Shubadak. By your will.
แล้วก็เดี๋ยวอ้าวยังนี่นาตรงนี้ยังยังตึง
Our enemies will suffer.
อยู่ อ่าสเปน
Nothing will escape you here.
มาคนเดียวมาทำไมก่อน
Alas, I can only help you as my ruler commands.
อุ้ยให้มันตีไปเถอะ <laughs> เราอย่า ไปยุ่งตรงนั้นเลยนะครับผมโอเค
Infidels to kill, Sultan. We move.
ก็เปิดหมอกหมอกควันนะแถวนี้ ก็
We will not surrender these waters easily.
โอเค โล่งขึ้นเยอะเลยนะครับเราสามารถสอดส่องได้นะครับ แล้วก็เมื่อกี้เราสร้างเอ่อ spy ไว้เนาะผมจะ
I serve the faith.
ส่งไปลิสบอนนะครับ
Yes, Sultan. The Sultan's will.
แล้วก็เดี๋ยวเราจะสร้างอิหม่านที่เมืองนี้ นะครับ อาเจียเหรออาเจียอย่างนี้หรือเปล่า <laughs> เรียกไม่ถูกครับทุกคนเมืองนี้โอเคอิหม่านเป็นหนึ่งคน แล้วก็เดี๋ยวจัดการในพวกนี้เลย นะครับจะได้ไม่เสียเวลา
Sibni Lawadi,
อ่าส่งใครดี
infidel!
มันต้องมีแม่ทัพแหละ จริง
How may I serve, Sultan?
ไอ้พวกนี้เป็นพวกไหนวะ
Sultan. Yalla!
ส่งไปสัก
How may I serve, Sultan?
ถือว่าไม่ได้ ไกลมากแล้วกันนะ อาจจะวิ่งกลับทันอยู่
We will engage them honorably.
โอ้ได้อยู่แหละตรงนี้จัดการเลยดีกว่าครับทุกคน
Alhamdulillah!
auto เนาะ ไม่เป็นไรหรอกครับทุกคน
We have prevailed!
โห auto ตายเยอะเห็นไหม
This will...
ตายอย่างเยอะทุกคน โอ้โห ไม่ไม่เสียเวลาไง <laughs> auto ไปก่อนแล้วกันนะช่วงนี้เงินกำลัง
Alhamdulillah! Allah has granted us victory!
อู้ฟู่อยู่นะครับ ต้องเตรียมการเตรียมงานไงประเด็นไม่ใช่อะไร โอเค โอ้โห <laughs> ตายไปตั้งแปดสิบกว่าคนทุกคนเมื่อกี้นี้ อ่ะมาสร้าง สี่พัน เลยแล้วกันนะครับ ผมใจปั้มพอ แล้วก็เดี๋ยวเมืองนี้กำลังสร้างทหารอยู่นะ เหลือกี่ turn ครับ ขอเช็คแป๊บ อ่า อีก อีกหนึ่ง turn นะ รู้เรื่อง ผมบอกเลย ใกล้ถึงเวลาของพวกเราแล้วครับทุกคนฮะ จากที่เราเก็บกดกันมานาน ไปครับ turn ที่ห้าสิบหกอย่างรวดเร็ว โหแถวนี้มันโบบากันดูเดือดมากครับทุกคน กลับไปเสีย โอ้โหเวนิสเอาจริงนะ ยึดเมืองนี้ไม่ได้ทีนะ โบโลอะไรเนี่ย โบโลนาเหรอ โบโลนาหรือเปล่า เอาว่ะ โคตรจะโบบา โอ้โห ชนะโรมันถึกจัดเลยครับทุกคน เห็นโดนโจมตีไปหลายรอบแล้ว กันยังกันได้อยู่นะ ไม่ธรรมดาครับ แสดงว่าทหารนี่แข็งแกร่งนะครับผม ซิซิเลีย เฮ้ย ไม่อยากเห็นเมืองนี้เลยวะ โพโลโมะเนี่ย ยังไง รัสเซีย อังกฤษเดิน เดิน เดินมาแล้วครับเมื่อกี้นี้ เอ้า โดนล้อมอีกแล้วเหรอ เอ้า อย่างนี้ก็เสร็จดีครับ ล่อทหารออกมาหรือเปล่า อย่างนี้ เป็นแผนหรือเปล่า ตกหลุมแล้ว โรมัน โอเค ขึ้นเยอะอยู่ครับ สองพันเก้าร้อย ไม่เป็นไร แล้วก็ทำไมค่าของเรายังลดอยู่หรือเปล่าวะ
You should face trial for heresy.
ห กสิบ อ่ะทุกคน เมื่อกี้ก็หกสิบหรือเปล่า <laughs> จำไม่ได้ครับ โอเค ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวส่ง เอ่อ อีหมานไปคนหนึ่ง เอาเป็นหัวเห็ดหรือว่าหัวไชเท้าดี เอาหัวไชเท้าไปเดียวไป
Salam alaikum.
<laughs> หัวไชเท้าอะไรวะ ไปครับ อัญเชิญ
Today's journey ends, great Sultan.
ท่านนะครับผมไป ที่ โอ้โห หนึ่งไง โอ้โห ค่าโคตรอ่อนเลย ไม่เป็นไรครับ
Salam alaikum.
ไม่เป็นไร ไป ไปปั่นประสาทหน่อยแล้วกัน อย่างเยอะผมบอกเลยครับ
My eyes.
เดี๋ยวขอดูเมืองนี้หน่อยแล้วกัน ห้าสิบเอ็ด ครับ เริ่มลดนะฮะ คาทอลิก ก็ลองดูแล้วกัน ผมไม่อ่านขนาดนั้นนะครับ ถ้ารอดให้มันรู้ไป เดี๋ยวผมจะ นี่ไงครับ มาแล้ว สี่ร้อย ผมจะเริ่มลบแล้วนะ ลบ เอ่อ พวกอันนี้ออกแล้วกันนะ เปลี่ยนยุคกันเถอะ สร้างไปหนึ่ง อันนี้ไม่เป็นไร ไว้ที่นี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวเกี่ยวกับ สองพัน อันนี้ พันหก ครับ เกี่ยวกับการเดินเรือเนาะ หุ้ย พันหก ดีกว่าครับทุกคน กองเรือระดับสอง เจ็ดร้อย แล้วก็เดี๋ยวเติมไม้อีกสักตัวหนึ่ง เฮ้ยม้าก็แพงอยู่นะผมขออนุญาตดูก่อน ร้อยเจ็ดสิบห้า ร้อยยี่สิบห้าร้อยเจ็ดสิบห้า อันนั้นเดี๋ยวมาที่หลัง <laughs> มาไว้ก่อนแล้วกันนะโอเคเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนอะไรอย่างเงี้ย <laughs> เปลี่ยนใจโคตรเก่งอ่า เราจะเอาสร้างเกาะเดียววะวะสาม turn นะ เออเรือไม่ค่อยสำคัญทุกคนสร้างเกาะก่อนแล้วกันนะ <laughs> ทุกคนบอกว่าโอ้โหอะไรของมึงครับเนี่ย
Our enemies will suffer.
โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตตั้งป้อมก่อนนะ
Naam. Yes.
เออสว่างโล่งบอกเลยว่าตรงนี้ใครไม่มีใครที่สามารถที่จะบุกมาทางนี้ได้นะฮะเมืองนี้ยังปล่อยร้างอยู่นะยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นเมืองนะครับไม่เอาเป็นปราสาทนะครับ
Nothing will escape you here, Sultan. Yalla!
เดี๋ยวปราสาทไปเอาข้างหน้า อันนี้โอเคไม่เป็นไรครับเอาไว้ก่อนไม่ต้องรีบไปครับ turn ที่ห้าสิบเจ็ดกันดีฝ่านะครับ ถือว่าโอเคนะยังไม่โดนยึดเมืองนะครับเสียแม่ทัพไปถึงคนถึง turn ห้าสิบกว่าๆนะเราก็ยังไม่มีศัตรูเยอะไงส่วนใหญ่ก็พวกกระจ่อมกระแจมนะครับพวกห้าวอะไรเงี้ยฮะ เออ เดี๋ยวรู้เรื่องเลยนะครับผม ขอยึดลิสบอนก่อนแค่นั้นพอ <laughs> นะครับผมจริง จะบอกว่าเงินอูฟูแน่นอนครับยึดลิสบอนได้พอเรายึดพอเรายึดลิสบอนใช่ไหมทุกคน เราทำการค้ากับอังกฤษเรือเราครับแล้วก็จะส่ง ของของเราครับไปที่อังกฤษทำให้เศรษฐกิจเรามั่งคั่งมั่นคงและยั่งยืนโอ้โหคำนี้คุ้นๆเว้ย ทำแล้วทำอยู่ทำต่อไป <laughs> โอ้ยโอเคเขาน่าจะไปดีแล้วครับทุกคนครับโอเคใกล้แล้วใกล้แล้ว อ่าผมมีแผนหุ้ยขึ้น สองพัน เลยว่ะ เอาเรื่องอันนี้หกสิบ หกสิบเอ็ดโอเคครับผมอุ้ย อุ้ยมันให้เราเลือกครับทุกคน คือมันจะให้อ่ามันจะไม่ให้เราเป็นพันธมิตรก็คือเอาง่ายๆทุกคนฮะรู้สึกว่ามิลานจะประกาศสงครามกับ The People State State นะครับผมแล้ว อ่า อ๋อเพราะว่า People State เนี่ยไปโจมตี Holy Roman นะครับเหมือนมิลานก็น่าจะเป็นกับพันกับ Holy Roman ละมั้งผมขอดูเช็คแป๊บหนึ่ง อันนี้มิลานมิลานอยู่ไหนวะ โรมันเอ้าไม่เป็นพันกันนี่หว่า หรือว่ามันอ๋อ เข้าใจผิด <laughs> ก็คือโรมัน เป็นศัตรูกับ มิลาน นะครับ แต่เราเป็นพันธมิตรกับมิลานตอนนี้ เราควรอยู่ฝั่งไหนดีวะแล้วก็ Holy Roman Holy Roman ผมคงต้องปลด Holy Roman ออกเพราะเราเป็นพันธมิตรกับสเปนด้วยแล้วก็ เออว่ะผมคงต้องปลดมิลานออกว่ะ ยกเลิกการเป็นพันธมิตรว่ะทุกคน เมื่อกี้มันส่งอะไรมานะมิลานใช่ปะมิลานส่งมาใช่ปะเมื่อกี้นี้อยู่ไหนวะเอ้านี่ไง โดยมิลาน โอเค มิลานรู้สึกแย่กับเราแล้วนะทุกคน โอเคครับ ไม่เป็นไรครับ ผมก็คงที่จะ โชคดีนะมิลาน <laughs> โชคดีนะมิลาน เราไม่อยากจะมีสงครามกับฝั่งทางนู้น เราขอยึด ฝั่งนี้ก่อนแล้วกัน
Infidels to kill, Sultan!
แล้วค่อยคุยกันใหม่ นะครับเพราะสุดท้ายแล้วก็ทำกันหมดครับสงคราม
We move. Set watch patrols. We rest here.
นะครับ รบกันทุกคนไม่ต้องห่วงครับทุกคนนะฮะ อันนี้สร้างเกาะอยู่นะ แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างเกี่ยวกับอาหารต่อ แล้วก็นี่ทหารเลยครับ หนึ่ง สอง สักกี่กองเดี๋ยวว่าไปบุกดี จริงๆก็ต้องจัดการไอ้นี่ก่อนนะ
We would see you dead,
บาเลสต้าเยอะมากเลยว่ะ
heathen.
ผมต้องเตรียมทหารม้าด้วยเนี่ย สร้างทัพม้ารอเลยดีกว่าครับทุกคน สักสองไป ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นฐานที่เอาไว้ป้องกันนะครับ ยังไม่ต้องรีบตรงนี้ แล้วก็อีมานเราครับ
Salam alaikum.
ไปครับเดินทาง สะพายเราไป ส่องตรงท่าเรือหน่อยสิ
As you will.
เมืองนี้จะน่าจะอัพได้เยอะอยู่นะ ดูดิ โคตรเยอะ มันสร้างเยอะมากครับ ถ้าเรายึด นี่คือสบายเลยตรงนี้
I seek an honorable engagement,
ทูนิสนะครับผม
dear foe.
โอเค แล้วก็อ่าตรงนี้ยังไม่มีอะไรครับทุกคนครับ ก็คงต้องรอก่อน ค่าศาสนาเราเยอะไหม แปดสิบเก้า อิสลาม ไม่เป็นไรครับทุกคน โอเค ไปครับ ยังไม่มีอะไรครับตอนนี้ ผมเหลือแค่ต้องสร้างทหารเตรียมตัวที่จะบุก ลิสบอนนะครับผม เราได้ทหารที่ผมต้องการแล้ว เออ ผมลืมให้ดูเลยว่าทหารที่ผมต้องการเนี่ย ค่าโจมตีเท่าไหร่ ค่าป้องกันเท่าไหร่นะครับ พลังใจคือสุดยอด ผมบอกเลยฮะ เป็นทหารประจำเมืองที่ดุดันแบบไม่เกรงใจใครนะครับผม ดุเดือดแน่นอนครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับทุกคน ทหารม้าถามว่ามีดีไหมครับ ในการทำสงครามมันก็ดีในช่วงที่แบบว่ารบในพื้นที่แจ้งนะครับ แล้วก็ไล่กวดไล่ตีได้อยู่นะครับผม แต่ว่าเกราะต้องแน่นด้วยนะ เพราะว่าทหารม้าจะเป็นอะไรที่บางมากครับ แรงอย่างเดียวตอนที่พุ่งเข้าไปโจมตีครับทุกคน จริงแค่นี้นะครับ ยิ่งไปเจอพวกฟาแลงนะครับ หรือพวกเกราะหนักๆอ่ะคือเสียบแทบไม่เข้าเลยนะครับ ม้านี่กระดงกระเด็นกระดอนไปหมดนะครับผม ลิสบอน โหนี่มันความไอ้มันเยอะมากว่ะ ได้อยู่แหละทุกคนอย่าไปกลัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราอ่าส่ง กลับมากลับมาครับ
Shubadak.
แล้วก็เดี๋ยวอ่าเดี๋ยวอะไรวะ อ๋อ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 รู้แล้วครับ อ่านี่ครับ ไหมครับ อ่าทหารของเราที่เราสร้างมาเนาะ ด้วยความที่ค่าโจมตีเยอะทุกคนครับ Attack สิบเอ็ด นะครับกำลังใจห้านะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับทหารที่ ช่วงต้นๆเกมมันไม่ได้โหดมากครับ โจมตีแค่ห้าเอง ซึ่งอันเนี้ยมีสิทธิชนะแล้วก็ได้ มีสิทธิชนะครับทุกคน แล้วก็กำลังใจมันได้เยอะกว่า ค่าป้องกันเห็นปะค่าเกราะห้าเลยนะ skill เจ็ดนะครับ นี่อะไร <laughs> โอเค เห็นไหมฮะ ความแตกต่างครับผมจะเริ่มลบ เริ่มลบครับ ผมต้องลบ เพื่อเคลียร์การที่แบบว่าไม่ให้แบบคนมันเยอะเกินนะครับทุกคนนะ ลบไปเลย นะครับ จัดการจัดแจงทหารก่อน เดี๋ยวผมจะ โอเค เดี๋ยวเกาะเสร็จน่าจะได้อัพเกาะกันบ้างแต่ช่วงนี้ โปแลนด์ทำไมรู้สึกแย่กับเราวะ เพราะมันเป็นพันธมิตรกับมิลานหรือเปล่า โอเคนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะ move ไปที่เมืองนี้นะครับ เอ ไอ เจอ พูดถูกป่าวะ อ้าว เราได้ทหารแบบใหม่มาครับ แบบนี้ ซึ่งผมมองว่ามันก็ไม่ได้ต่างกับแบบนี้ ใช่ไหม ดูดิ ความต่างก็ไม่ได้ต่างกันเยอะเท่าไหร่ แค่ อ่า ค่าป้องกันเยอะกว่าครับทุกคน ก็ต้องเอาเป็นอันนี้เป็นหลักนะครับ แต่ผมจะเริ่มสร้างแล้วนะครับ อันนี้ก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเพิ่งสร้าง เราจะยึดลิสบอนก่อน แล้วค่อยมาเปลี่ยนนะครับ ให้ตรงเนี้ยนะครับ เป็นทหารที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมนะครับผม โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมจะสร้างเกี่ยวกับ อ่า ท่าเรือระดับสองครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มแล้ว ตรงนี้นี่ไม่ทางทหารนะครับ ทุกคน อย่าลืมนะ ปราสาทนะครับ โอเค สร้างท่าเรือแล้วก็เดี๋ยวส่ง เอ่อ อีมานไป
As the Sultan wills.
อันนี้ค่าคาทอลิกเท่าไหร่ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเยอะมากนะ
Inshallah,
ครับ
I the Sultan is here.
โอเค นะครับ ก็เดี๋ยว part นี้นะครับ ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ แล้วถ้าหากว่าชอบนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์คุยกับผมได้นะ ถ้าหากว่าชอบผมขออนุญาตฝากกดติดตามด้วยทุกคนนะครับ เหลือแค่อีกแค่ไม่กี่เจ็ดร้อยคน เหลือประมาณ เอ่อ หกร้อยกว่าคนนะครับ หกร้อยแปดสิบกว่าคน <laughs> นะครับ ผมฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนครับ แล้วก็ยังไงก็อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้นะทุกคนนะ แล้วเจอกันครับ บ๊ายบายทุกคนครับ จูบู จูบู